สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC โฮลสเรนทุกคนนะคะ
ประกาศ ท่านใดพบเห็นซองเอกสารสีน้ำตาล
จริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะทำคลิปนำเสนอผ้าให้กับพี่ๆน้องๆได้เลือกนะคะ
กรุณานำส่งคืนที่จุดประชาสัมพันธ์อาคารคาเรนเจอร์ 2 ค่ะ
แต่ว่า
ท่านใดพบเห็นซองเอกสารสีน้ำตาล
โอกาสไม่เอื้อนะคะจังหวะไม่เอื้ออำนวยจังหวะไม่เหมาะนะคะก็เลย
กรุณานำส่งคืนที่จุดประชาสัมพันธ์อาคารคาเรนเจอร์ 2ค่ะ
ถือโอกาส
โปรดระมัดระวังทรัพย์สินและของมีค่าของท่านกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือขณะเที่ยวชมงานศิลปาชีพประเทศไทย
นำช่วงจังหวะเวลาสั้นๆมาถ่ายคลิป นำเสนอผ้า ให้พี่ๆน้องๆได้ชมก่อนหนึ่งผืนนะคะอันนี้จะเป็นหางกระรอก
โอท็อปหลอมรวมใจด้วยพระบารมี โปรดระมัดระวังทรัพย์สินและของมีค่าของท่าน
หางกระรอกสามสี
กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือขณะเที่ยวชมงานศิลปาชีพประเทศไทยโอท็อปหลอมรวมใจด้วยพระบารมีขอบคุณค่ะ
กระนิวใบมุกนะคะภาษาเขมรจะเรียกว่ากระนิวใบมุก โดยผืนผ้าสีจะออกเหลือบสะท้อนเขียวนะคะเนื่องจากเส้นยืนเป็นสีเขียว แต่เส้นที่เป็นหางกระรอกเนี่ย จะเป็นการนำเส้นไหมเส้นเล็กๆสามสีนะคะ สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีแดง มาควบให้เป็นหนึ่งเส้น ควบเส้นไหม3เส้นแล้วเส้นก็ยังเล็กมากนะคะ อันนี้พอควบ3เส้นแล้วก็มาทอเป็นผืนผ้า เนี่ยค่ะ สวยมาก สวยแล้วก็สีก็ไม่ได้เข้มจัด นะคะ อันนี้จะฉีกแนวออกมาจากผ้าสุรินทร์นะคะ ผืนนี้พี่น้องที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ ผืนละ 3,200 บาทนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ